เรามักจะเข้าใจว่า การปล่อยวางคือการไม่สนใจ หรือการยกเลิกความพยายาม แต่ความจริงที่ผมอยากจะบอกคุณคือ ความพยายามที่มากเกินไปในการควบคุมทุกรายละเอียดของชีวิตต่างหาก คือสิ่งที่ทำให้ใจเราหนักจนต้องหาทางปล่อยวาง ความพยายามในการควบคุมนี่แหละครับ คือภาระหนักอึ้งทางใจที่เราแบกเอาไว้ ผมอยากให้คุณเชื่อว่า ความรู้สึกเหนื่อยล้า ความรู้สึกว่าทำไมเรายังไม่ถึงไหนสักที มันคือสัญญาณที่มาถูกทางแล้วครับ มันคือสัญญาณที่บอกคุณว่า คุณกำลังพยายามควบคุมสิ่งที่มันไหลไปตามธรรมชาติของมัน และมันกำลังบอกคุณว่า ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้ การวางมือจากการควบคุมนั้น แล้วให้ชีวิตมันจัดการตัวเองไปบ้างครับ การปล่อยวางแบบคนยุคใหม่ จึงไม่ใช่การอยู่เฉยๆ แต่คือการปรับทัศนคติต่อสิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าต่างหากครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ทางธรรมนำใจ เสียงธรรมะเบาๆ ที่จะช่วยปลุกพลังธรรมในใจคุณ ให้เป็นคุณที่ดีกว่า คุณลองทวนคำว่าปล่อยวางในใจดูนะครับ พอเราได้ยินคำนี้ ภาพแรกที่ผุดขึ้นมามักจะเป็นการนั่งสงบสงบในห้องเงียบๆ หรือการที่เราต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนยุคเราที่ต้องทำงาน ต้องใช้ชีวิต ต้องรับผิดชอบอะไรมากมาย การปล่อยวางแบบนั้นมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ไกลตัว หรือดูเป็นแค่อุดมคติที่ทำได้ยากเหลือเกิน วันนี้ผมจะชวนคุณมามองเรื่องการปล่อยวาง ในมุมที่มันขัดแย้งกับความรู้สึกปกติของเราครับ เมื่อเราพยายามทำอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพ สิ่งที่มักจะตามมาคู่กันเหมือนเงา คือความคาดหวังครับ เราคาดหวังว่าเราต้องดีขึ้น เราคาดหวังว่าคนอื่นต้องตอบสนองเราแบบนี้ เราคาดหวังว่าความเจ็บปวดจะหายไปทันทีเมื่อเราทำตามขั้นตอน เมื่อผลลัพธ์มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ใจเราก็ดิ่งลงทันที และความรู้สึกเหนื่อยล้าก็ถาโถมเข้ามา แก่นสารที่แท้จริงของปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทำผิดพลาดตรงไหน แต่อยู่ที่การที่เราเข้าใจผิดธรรมชาติของสิ่งต่างๆ และธรรมชาติของใจเราเอง ใจเรามันอยากให้ทุกอย่างนิ่ง อยากให้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม แต่ความจริงคือ ไม่มีอะไรเลยที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเราอย่างสมบูรณ์ การที่เราพยายามต้านทานความไม่แน่นอนของชีวิต มันเหมือนกับการที่เราพยายามผลักแม่น้ำให้ไหลกลับไปต้นทาง ยิ่งคุณพยายามมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเหนื่อยมากเท่านั้น การปล่อยวางแบบคนยุคนี้ คือการเลิกคาดหวังว่าชีวิตจะต้องเป็นไปตามแผน A แต่ให้เปิดใจยอมรับว่ามันอาจจะเป็นแผน B C หรือ D ก็ได้ และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแย่เลย เราจะเริ่มต้นจากการปรับความสัมพันธ์ของเรากับสิ่งที่เราชอบยึดติดที่สุด นั่นคืออนาคต
สิ่งที่ทำให้ใจคนยุคนี้หนักที่สุดคือ ความกลัวการสูญเสียครับ เรากลัวว่าถ้าเราไม่พยายามวิ่งต่อไป เราจะสูญเสียโอกาส สูญเสียความมั่นคง สูญเสียสิ่งที่เรารัก ความกลัวนี้ทำให้เรายึดติดกับสิ่งที่เราเชื่อว่ามันเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความรู้ หรือแม้แต่ความรู้สึกดีๆ ที่เราเคยมี เราอยากให้ทุกอย่างคงที่ เราอยากให้ความสำเร็จคงอยู่ตลอดไป เราอยากให้ทุกสิ่งที่เราได้มาไม่เคยจากไป แต่ลองมองความเป็นจริงนะครับ ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราอย่างถาวร เงินทองเปลี่ยนมือได้ ร่างกายเสื่อมลงได้ ความสัมพันธ์มีวันเปลี่ยนไปได้ แม้แต่ความคิดที่อยู่ในหัวคุณ ก็ยังเปลี่ยนไปทุกวินาทีเลย วิธีแก้คือ การรู้ว่าอะไรที่ไม่เคยเป็นของเราจริงๆ และยอมรับความเปลี่ยนแปลง การปล่อยวางความกลัวนี้คือการที่เราทำความเข้าใจธรรมชาติของสิ่งเหล่านั้นครับ เมื่อคุณรู้สึกกลัวการสูญเสีย ให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า สิ่งนี้มีธรรมชาติที่จะเปลี่ยนไปเสมอ ให้มองความคิดหรือความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาเหมือนแขกที่ไม่ได้รับเชิญที่เข้ามาในบ้าน คุณไม่ต้องเชิญให้นั่ง ไม่ต้องพยายามผลักไสไล่ส่ง แค่รับรู้ว่าเขามา แล้วเขาก็จะจากไปเอง เมื่อคุณตระหนักว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีวันเปลี่ยนแปลง คุณจะหยุดพยายามไปควบคุมมัน และเมื่อคุณหยุดพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจคุณก็จะเบาลงทันทีครับ ความสงบที่แท้จริงคือ ความสามารถในการรักสิ่งต่างๆ โดยที่ไม่ต้องยึดติดว่ามันจะต้องอยู่กับคุณตลอดไป นี่คือการปล่อยวางที่เราทำได้ทุกที่ ไม่ต้องเข้าวัดเลยครับ
ปัญหาที่ 2 ที่ทำให้ใจเราหงุดหงิดและเหนื่อยเร็ว คือ ความกระหายที่อยากได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ทันทีครับ เรามักจะตั้งเป้าความสงบไว้ในอนาคต เช่น ถ้าฉันจัดการเรื่องนี้เสร็จ ฉันจะสบายใจ หรือ ถ้าฉันทำได้แบบคนนั้น ฉันถึงจะมีความสุข การตั้งเป้าแบบนี้เป็นการเลื่อนความสงบสุขของเราไปข้างหน้าตลอดเวลา ทำให้เราไม่เคยได้พัก ใจเราเลยเบื่อ และเกิดความรู้สึกว่า ยังไงก็ไปไม่ถึงสักที วิธีแก้ การซอยความสงบให้เป็นเป้าหมายที่เล็กที่สุด วิธีที่จะทำให้ใจคุณสงบได้ทันที คือการเปลี่ยนจากการตามล่าความสุขที่ยิ่งใหญ่ มาเป็นการสร้างความสงบก้อนเล็กที่สุดที่ทำได้ในตอนนี้ เปลี่ยนเป้าหมาย อย่าตั้งเป้าว่า ฉันจะนั่งสมาธิ 30 นาที เพื่อบรรลุความสงบ แต่ให้ทำว่า ฉันจะหยุดความคิดทั้งหมด แล้วจดจ่ออยู่กับความรู้สึกของมือที่สัมผัสแก้วกาแฟให้ได้ 5 วินาที การที่คุณทำสำเร็จใน 5 วินาทีนี้ ใจคุณจะได้รับรางวัลทันที คือความรู้สึกความเป็นปัจจุบัน และความนิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ นี่คือการบอกสมองของคุณว่า ความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ข้างหน้า แต่มันเกิดขึ้นได้ทันทีในตอนนี้ ทุกครั้งที่คุณเริ่มรู้สึกร้อนรนหรือเบื่อ ให้คุณกลับมาที่การสัมผัส หรือลมหายใจเข้าออก 3 ครั้งอย่างตั้งใจ นี่คือการรีเซ็ตระบบใจของคุณที่ง่ายที่สุด และเป็นเครื่องมือที่คุณพกพาไปได้ทุกที่ครับ
สาเหตุสุดท้ายที่ทำให้ใจเราล้าแบบไม่รู้ตัวคือ การเปรียบเทียบชีวิตครับ เราอยู่ในยุคที่ทุกคนแสดงชีวิตที่ดีที่สุดออกมาบนหน้าจอ และเราก็เผลอเอาชีวิตเบื้องหลังของเราที่เต็มไปด้วยความเหนื่อย ความผิดพลาด ไปเทียบกับชีวิตเบื้องหน้าที่ถูกจัดฉากอย่างดีของคนอื่น การเปรียบเทียบนี้ทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าของความพยายาม และสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่ในตอนนี้เลย วิธีแก้ การสร้างกิจกรรมทางใจที่ดึงดูดโฟกัส วิธีที่จะปล่อยวางการเปรียบเทียบนี้ คือการดึงพลังงานของใจคุณกลับมาสู่ภายในครับ ใจที่ว่างมักจะไปหาเรื่องมาวุ่นวาย หน้าที่ของเราคือการทำให้ใจมันไม่ว่างไปมองของคนอื่น แต่ให้มันยุ่งอยู่กับการอยู่กับตัวเอง ให้คุณจดจ่ออยู่กับกิจกรรมที่ทำตรงหน้าอย่างตั้งใจที่สุด ถ้ากำลังทำอาหาร ให้จดจ่ออยู่กับกลิ่น รสชาติ และเสียงของอาหารนั้น ถ้ากำลังทำงาน ให้จดจ่ออยู่กับตัวอักษร การพิมพ์ และการเคลื่อนไหวของมือ ใช้การจดจ่อนี้เป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดจากความสำเร็จหรือปัญหาของคนอื่น เมื่อคุณได้อยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ คุณจะค้นพบว่าความสมบูรณ์ มันเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องอาศัยการยอมรับจากภายนอก นี่คือการปล่อยวางความคาดหวังว่า ฉันต้องดีเหมือนคนอื่นครับ เห็นไหมครับว่า การปล่อยวางแบบยุคนี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเข้าวัดทำบุญเท่านั้น มันคือการปรับความเข้าใจของเราต่อธรรมชาติของชีวิต และธรรมชาติของใจเราเอง เมื่อคุณรู้ว่าสิ่งต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปเสมอ คุณจะปล่อยวางความกลัวที่จะสูญเสีย เมื่อคุณรู้ว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ได้ในตอนนี้ คุณจะปล่อยวางความกระหายที่จะต้องถึงเส้นชัย และเมื่อคุณรู้ว่าคุณค่าของคุณอยู่ในตัวคุณเอง คุณจะปล่อยวางการเปรียบเทียบกับคนอื่น นี่คือการเดินชีวิตด้วยความเบาใจครับ ถ้าวันนี้คุณทำผิดพลาด ล้มลงไปหรือรู้สึกเหนื่อยล้า จงจำไว้ว่า ไม่เป็นไรนะ การล้มไม่ใช่การแพ้ แต่มันคือการได้พักและได้เริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจที่มากขึ้นกว่าเดิมครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมได้มานั่งข้างๆ และชวนคุณคุยเรื่องหนักๆในใจของคุณในวันนี้ หากเนื้อหาตอนนี้ช่วยคุณเห็นเครื่องมือที่จะลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องทางธรรมนำใจไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เสียงแห่งความเข้าใจนี้ เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่คอยนำทางให้คุณสร้างสิ่งดีๆ และรักษาความสงบในใจของคุณไว้ในทุกวัน ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับทางธรรมนำใจครับ